มูลนิธิพระสังฆราชฮ่องกง แม่ชีทองสุขนามเจ็ดสีคณะศิษย์จีนฮ่องกงและพุทธไสยชน เจ้าภาพเททองหล่อองค์พระรวมสามองค์เพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนา พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์หล่อองค์ที่ ยี่สิบ สูง สองร้อยเก้า เซนติเมตร ถวายวัดประยุรวงศาวาสอเมริกา พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์หล่อองค์ที่หนึ่งสูง สองร้อยเก้า เซนติเมตร ถวายวัดประยุรวงศาวาสประดิษฐานณพระวิหารพระพุทธนาค พระศรีวลีมหาเถระสูง สองร้อยเก้า เซนติเมตร ถวายวัดใหม่กลองทองอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี โดยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ประธานเททอง พร้อมอาราธนาพระสงฆ์ ห้าร้อย รูป พร้อมคณะศิษย์จีนฮ่องกงและพุทธไสยชน ณ มณฑลพิธีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมจารึกนามลงบนแผ่นทองเหลืองร่วมหล่อองค์พระ ณ วัดประยุรวงศาวาสได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา หรือนำส่งแผ่นทองที่จารึกนามท่านส่งมาได้ที่ พระมหาสุทธิพงศ์หล่อพระประจำปีคณะ สิบสาม วัดประยุรวงศาวาส แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร สอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม และพระนนท์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ
Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani Padme Hum.